หน่วยงานอัปสราของกัมพูชาค้นพบพระพุทธรูปหินทรายแตกหักจำนวนกว่า100องค์ที่บริเวณปราสาทตาพรหมข้อมูลยังไม่มาเนื้อหายังไม่ปรากฏชาวกัมพูชาบอกต้องเป็นเพราะอาเสียมแน่ๆครับคุณผู้ชมครับโดยหน่วยงานอัปสราของกัมพูชานะครับได้ค้นพบพระพุทธรูปหินทรายที่ปราสาทตาพรหมเนื่องจากการบูรณะปฏิสังขรณ์ตัวปราสาทโดยหน่วยงานอนุรักษ์โบราณสถานและโบราณคดีอัปสราของรัฐบาลกัมพูชานะครับโดยเริ่มขุดพบชิ้นส่วนที่อยู่บริเวณรอบปราสาทซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชิ้นส่วนของพระอวโลกิเตศวรและก็ยังมีชิ้นส่วนของรูปปั้นอื่นๆด้วยนะครับบางปราสาทในประเทศไทยของเรานะครับคุณผู้ชมครับมีการค้นพบว่ามีพระพุทธรูปถูกทำลายแล้วก็นำเอาไปฝังไว้ในบันไดที่ใช้ขึ้นปราสาทด้วยนะฮะโดยนักโบราณคดีเนสไซมอนได้กล่าวว่าเบื้องต้นทีมงานได้ทำความสะอาดกองดินทางทิศใต้บริเวณใกล้กับผนังศิลาที่ซุ้มที่3ของปราสาทตาพรหมเพื่อเตรียมที่จะจัดการกับเศษหินที่กระจัดกระจายไปทั่วในระหว่างทำความสะอาดนะครับมีการขุดพบชิ้นส่วนซึ่งอยู่ลึกในพื้นดินเพียงแค่ 10-15 เซนติเมตรเท่านั้นจึงได้ทำการขุดค้นเพิ่มเติมและพบชิ้นส่วนพระพุทธรูปมากกว่า100 องค์โดยขณะนี้นักโบราณคดีได้สันนิษฐานว่าพระพุทธรูปเหล่านี้น่าจะอยู่ในสมัยบายนแต่ถึงแม้นักโบราณคดีจะเล่าแบบนี้นะครับแต่ชาวกัมพูชาบางส่วนก็มองว่ามันน่าจะเกิดจากพวกอาเสียมนี่แหละไม่ว่าจะเป็นอาเสียมในอดีตตั้งแต่ยุคที่อยุธยาไปรุกรานนครธมบางคนก็บอกว่ามันเกิดจากการค้าวัตถุโบราณในช่วงเขมรแดงมีนายทุนจากทางฝั่งไทยเข้าไปซื้อและขนวัตถุโบราณเหล่านี้มาเก็บไว้ที่ประเทศไทยแต่ในข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับเขาดูจากชั้นดินอันนี้เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์จากนักวิชาการนะครับไม่ใช่นักมโนศาสตร์นะฮะเหตุเกิดตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7ครับซึ่งก็คือรัชสมัยที่อาณาจักรพระนครอยู่ในยุคที่รุ่งเรืองมากที่สุดภายใต้การปกครองของกษัตริย์ราชสกุลวรมันซึ่งลงไปจากพิมายของไทยเราเนี่ยนะครับไปปกครองอยู่ที่นั่นและก็เป็นยุคที่ศาสนาพุทธแบบมหายานเฟื่องฟูมากๆเลยในแถบภูมิภาคนี้จึงมีการก่อสร้างพุทธสถานที่เป็นปราสาทต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาพรหมปราสาทพระขันปราสาทบายนปราสาทนครธมและปราสาทนาคพันธ์ที่อยู่บริเวณบารายใหญ่ที่นครธมนะครับโดยในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่7นั้นนะครับมีการก่อสร้างทั้งสิ่งปลูกสร้างแล้วก็พระพุทธรูปมากมายแต่พอพระองค์ทรงสิ้นพระชนนะครับพระราชโอรสของพระองค์ก็คือพระเจ้าอินทรวรมันที่2เนี่ยก็ได้ขึ้นครองราชย์ครับปกครองอยู่ 24 ปีครับก็ถูกพระเจ้าชัยวรมันที่ 8 ยึดอำนาจขึ้นมานะครับในรัชสมัยของพระเจ้าอินทรวรมันที่2เนี่ยนะฮะนครธมเนี่ยต้องทำสงครามกับทั้งทางจามปาแล้วก็ทั้งทางฝั่งของสุโขทัยของเราด้วยเชื่อว่ามีการกดขี่แย่งชิงทรัพยากรเป็นอย่างมากจึงทำให้หัวเมืองต่างๆนั้นเริ่มแข็งเมืองและพระเจ้าชัยวรมันที่ 8 จึงใช้เหตุผลนี้ในการยึดอำนาจของพระองค์ซึ่งพระเจ้าชัยวรมันที่ 8 นั้นเป็นผู้นับถือศาสนาฮินดูแบบไสวนิกายอย่างเข้มข้นจึงมีการทำลายพระพุทธรูปที่สร้างมาตั้งแต่สมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 อย่างสิ้นซากเลยครับรวมไปถึงโบราณสถานต่างๆที่อยู่ในเขตพระราชอำนาจของพระองค์ด้วยให้เปลี่ยนจากแบบพุทธมหายานให้กลายเป็นแบบฮินดูไสวนิกายว่ากันว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนับรวมมาจนถึงละโวและสีเทพของไทยเราด้วยนะครับในยุคสมัยนั้นยิ่งพอมีพระมหากษัตริย์มาทำลายสิ่งปลูกสร้างเกี่ยวกับศาสนาแบบนี้ก็ยิ่งจะทำให้ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธเอาใจออกห่างและเป็นเหตุทำให้เกิดความชอบธรรมให้กษัตริย์ที่อยู่ในแคว้นต่างๆนั้นแข็งเมืองขึ้นมาเราต้องมองบริบทของยุคนั้นนะครับคุณผู้ชมครับว่าศาสนามีส่วนสำคัญมากๆในการปกครองในรูปแบบการเมืองในรัฐต่างๆทำให้รัชสมัยหลังจากพระเจ้าชัยวรมันที่ 8 ลงมาพระมหากษัตริย์ของกัมพูชาปกครองเมืองแบบกระท่อนกระแท่นครับซึ่งพระเจ้าชัยวรมันที่ 8 ก็ถูกลอบปลงพระชนโดยพระเจ้าอินทรวรมันที่ 3 ซึ่งเป็นผู้นับถือพุทธศาสนาแบบนิกายเถรวาทนะครับพุทธศาสนาจึงกลับมารุ่งเรืองในดินแดนนครธมอีกครั้งหลังจากนั้นอีก 30 ปีกษัตริย์ที่มีนามว่าตะซอกปะแอมจึงมารัฐประหารและทำให้สิ้นสุดราชสกุลมหินทรปุระซึ่งปกครองนครธมมากว่า 300 ปีครับก็เล่าเป็นเนื้อหาคร่าวๆให้กับคุณผู้ชมได้รับชมร่วมกันนะครับจากเหตุการณ์ที่อัปสราไปขุดค้นพบพระพุทธรูปบริเวณปราสาทตาพรมนะครับก็เป็นข้อสันนิษฐานของนักวิชาการที่แอดคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันมากดีกว่าครับคุณผู้ชมครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าตามที่ฉันอ่านจากในหนังสือบางเล่มนะเขาบอกว่ามันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงการนับถือศาสนาในรัชสมัยของกษัตริย์แต่ละพระองค์พวกเขาก็เลยทุบทำลายแล้วก็ฝังเอาไว้อาจจะมีรูปปั้นหรือวัตถุอื่นๆอีกจำนวนมากที่ถูกฝังอยู่ก็ได้คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าจากงานวิจัยพบว่าในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 8 ราวปีพ.ศ.
1786 ถึง 1838 พระองค์เป็นผู้นับถือศาสนาพราหมณ์ในนิกายไสยวนิกาย เกิดความขัดแย้งระหว่างศาสนาพราหมณ์กับศาสนาพุทธ พวกศาสนาพราหมณ์มีอำนาจมาก ก็เลยทำลายพระพุทธรูปทิ้ง แล้วก็ขุดทำลายดัดแปลงเอาพระพุทธรูปไปไว้ในเจดีย์บ้าง ไปไว้ในที่ต่างๆบ้าง แล้วก็เอารูปปั้นเทวรูปของพระศิวะมาวางแทน รวมไปถึงศิวลึงต่างๆด้วย พระพุทธรูปเหล่านี้ก็เลยไม่ค่อยหลงเหลือให้หน่วยงานอัปสราได้ตรวจสอบ บางอันก็ถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หลังจากการโจมตีของพวกคนไทยที่มารุกรานเมืองยโสธรปุระอยู่หลายหลายครั้ง คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าหลังจากที่พระเจ้าชัยวรมันที่7สิ้นพระชนม์ผู้สืบทอดต่อจากพระองค์ก็ได้รื้อถอนเอาพระพุทธรูปออกเกือบทั้งหมด บางคนก็เอาไปขุดซ่อนเอาไว้ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงขุดพบได้ในตอนนี้ แล้วมันก็มีอยู่เต็มพื้นดินไปหมด คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็บอกว่าฉันเคยไปเวียนเทียนอธิษฐานขอที่นั่น ฉันเดินทับไปหลายครั้งละ ฉันอาจจะทำบาปไปแล้วก็ได้ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนั้นอโหสิกรรมให้ฉันด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่านี่คือหลักฐานของการทำสงครามมาแต่สมัยโบราณ โดยหลงเหลือไว้แต่เพียงโศกนาฏกรรม และบทเรียนที่คนรุ่นต่อไปจะต้องจดจำเอาไว้คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่านี่แหละคือเหตุผลของฉันที่บอกว่าบางทีเราอาจจะไม่ควรก่อสร้างอะไรในบริเวณปราสาทอังกอร์เลย เพราะมันอาจจะเป็นการไปทับถม หรือการสร้างทับบนศิลปะโบราณที่อยู่ในบริเวณวัดอังกอร์ของเราก็ได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเห็นแล้วฉันรู้สึกกลัวจัง บางทีคนสมัยก่อนอาจจะมีความงมงายในเรื่องศาสนามากเกินไป ที่ทำให้เกิดความพังพินาศเหล่านี้ แล้วก็เอามาฝังไว้ในใต้ดิน ก็อย่างที่แอดบอกไปนะครับ เรื่องของศาสนากับการปกครองในยุคนั้นแยกจากกันไม่ได้นะครับ หลายๆ ครั้งที่เกิดสงครามระหว่างรัฐระหว่างเมือง ก็เป็นการอ้างเรื่องเกี่ยวกับการทนุบำรุงศาสนานี่แหละครับคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าเห็นประติมากรรมเหล่านี้แล้ว ฉันจำได้ว่าประติมากรรมแบบนี้ส่วนใหญ่น่ะถูกลักลอบนำเข้าไปในประเทศไทย โดยการค้าขายแล้วก็เจ้าหน้าที่ของไทยเป็นคนยึดสิ่งเหล่านี้เอาไว้ เจ้าหน้าที่ของประเทศเราน่ะติดต่อขอให้พวกเขาส่งกลับมา แต่พวกเขาก็ไม่ยอมส่งกลับมา ฉันคิดว่าหากพวกเรายังไม่สามารถลบความเกลียดชัง และความเจ็บปวดเดิมเหล่านี้ออกไปได้ บาดแผลเหล่านี้ก็จะฝังลึกอยู่ในจิตใจของเราไปตลอดกาลคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันอยากเห็นการซ่อมแซมวัดโบราณของพวกเราจัง อยากให้มีการเตรียมพร้อมโดยการลื้อออกมาแล้วก็นำเข้าไปสร้างใหม่คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันละรู้สึกเสียใจจัง ถ้าหากไม่มีสงคราม ลองนึกดูซิว่ามันจะสวยงามขนาดไหน อันนี้เขาหมายถึงในช่วงสงครามนะฮะที่เจ้าสามพระยาไปตีนครธมนะครับแล้วก็ช่วงเขมรแดงนะฮะหลังจากนั้นก็มีคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าอันที่จริงแล้วนะมันน่าจะเกิดจากการเปลี่ยนการเลื่อมใสศาสนาของกษัตริย์มากกว่าเพราะในช่วงที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนพระองค์นับถือศาสนาแบบมหายานแต่หลังจากสมัยของพระองค์มีการเปลี่ยนมานับถือศาสนาพราหมณ์จึงมีการเปลี่ยนรูปเคารพให้เป็นแบบพราหมณ์มันไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะในช่วงสงครามหรอกนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าความขัดแย้งทางศาสนาทำให้เกิดการนำเอาพระพุทธรูปไปฝังดินแต่ถ้าหากไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะฉันคิดว่าพระพุทธรูปเหล่านี้คงจะไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่กรุงเทพโน่นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงจากรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 สู่พระเจ้าชัยวรมันที่ 8 มีการเปลี่ยนศาสนาเป็นศาสนาพราหมณ์มีการนำพระพุทธรูปออกมาด้วยเหรอเนี่ยครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดนำเอามาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับเรื่องราวเหล่านี้ต้องมีการศึกษาต่อไปกันในระยะยาวนะครับหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าหากพระพุทธรูปเหล่านี้ถูกฝังดินมาแล้วหลายร้อยปีทำไมจึงอยู่ในพื้นดินเพียงแค่ 10-15 เซนติเมตรเท่านั้นแต่บางคนก็บอกว่ามันไม่ได้อยู่ในบริเวณที่เป็นชั้นทับถมเพราะฉะนั้นการทับถมด้วยฝุ่นธรรมดาระยะเวลาก็เหมาะสมกับชั้นดินที่เกิดขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ